เด็กๆแม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะ อะไรคะ
แม่ไปเซเว่นมา ซึ่งแม่จ๋าไปเจอเยลลี่มา พอดีเลยเข้ากับธีมวันคริสต์มาสวันปีใหม่พอดีเลย
จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
จริง
ว้า
อ้าวอันนี้คืออะไรรู้ไหม
ว ไม่รู้
มันคือเยลลี่มันคือเยลลี่นะแล้วถึงก็มันเป็นจิ๊กซอว์กัน ถึงก็เนี่ยแม่จ๋าเห็นน่ารักดีมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่เป็นเค้กอ่ะเป็นเค้กเป็นชั้นๆถึงเด็กๆอยากจะดูอะไรก่อน
น่ารัก อันนี้ก็ได้
โอเครู้ไหมว่ามันเก๋ตรงไหน
ไม่รู้พี่แกะให้
เอาไหนแกดูพี่ลองแกดู เอาใช้ปาก <laughs> ไม่ใช่เลยเขาต้องใช้มือเลยใช้ปากอยู่นี่ แกะได้เร็ว จะเปิดแล้วนะมันเป็นชั้นๆเลยนะจะล้นไหมเนี่ยดูสายตาดูสายตาของทุกคน
ค่ะ
ว้าวดมก่อน หอม
หอม
หอมจริงหอมมากเลย
หอมเยลลี่อ่ะ
หอมไหม หอมมันเป็นชั้นๆเลยนะอ๋อนี่เป็นกว่าโคบใครอยากกินอะไรก่อนยิบ
เกียนา
ชิมทีละคนนะคะ
พิซซ่า
อ๋อพี่กินพิซซ่า โอเค
เกียนาด้วย
รสชาติเป็นยังไงบอกด้วยนะบอกท่านผู้ชมด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
อะไร อะไรเลอะสาบแบบเหมือนขนมพิซซ่าจริงๆเลย
อ๋อมันพิซซ่าจริงๆเลยถึงของเปียนา
อร่อยรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดี
เอ้าข้าวนูดาหมดแล้วเหรอ อ๋ออยู่ในปากข้าวนูดาเป็นอะไร
อะไร
นี่มันเป็นพิซซ่าพะนีเดี๋ยวแม่จ๋าจะชิมดู
แม่ มันที่เพียงบอก
รสจริง
ให้มี แบบนี้
เดี๋ยวนี้ขนมของเด็กๆนี่มันทำมาหน้าตาน่ารักน่ารักเป็นเลยเนาะ
อะไรเป็นมะนาวด้วยสาส
บอกท่านผู้ชมแล้วว่ามันเป็นอะไร
ตัวนี้มาเป็น ตัวนี้มาเป็นสามนาว
อ๋อถึงข้างบนที่ขาวๆนี่มันเป็นรสชาติอะไรคะ
สาลิ้นจี่
ลิ้นจี่แม่จ๋าต้องกินดูแล้วว่าจริงไหม
มะนาวลิ้นจี่อร่อยดี
มะนาวลิ้นจี่จริง
ตัวนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่
ไม่มีรสสตรอเบอรี่
เดี๋ยวแม่จ๋าลองแกะอันนี้เอาตั้งไว้ก่อนอันนี้ก็เป็น เยลลี่เหมือนกันแต่ว่า
เยลลี่
สามารถเอามาเล่นได้ด้วยนะ
ใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่จ๋าต้องแกะก่อน พอดีเลยนะข้าวกับตีมชุดพอดีเลย Jingle bell Jingle bell
เดี๋ยวจิงกาเว จิงข้าเอาแล้วเย่
อะไรนะ อะไรนะจ๊ะลองอ่ะ นะจ๊ะลองดิ Jingle bell Jingle bell
จิงกาเว จิงกาเอาแล้วเย่
ถึงอะไรล่ะ
เข้ามาสิ
<laughs> นี่แม่จ๋าเกะเต็ดพอดีเด็กร้องเพลง นี่ อันนี้อันเราต้องไปเกะมา นี่ต้องเกะ
แกะ ซุ่ม
ค่อยเกะเป็นอันที่หนึ่งที่สองเหรอ ถึงเอามากินเนาะ
ใช่ เป็นซุ่ม
กดตรงนี้เหรอ กดนี่มันบอกมาแล้วอ๋อ
ได้แล้ว
อ๋อมันเป็นพันนี้
ฮัลโหล
นี่อันนี้ได้อะไร
ส้มส้ม
ส้ม เป็นส้มรูปหน้าเซนตาคลอส
นาเซนตาคอ
อันนี้หน้าเซนตาคลอสเป็นรูปส้มน่ารักมากเลยถึงเอาอันนี้ของณัชชาใช่ไหมของพี่อันนาเอาอันไหนไม่ต้องนึ่งซองก็ได้เลยแต่เลยอยากจะเอาอันไหนแม่จะเอาก่อนใครกินก็แกะได้เลยนะนี่ง่ายมากเลยแค่กดลงไปสนุกด้วยนะ
ใช่ อันที่สอง 14
ของแม่จ๋าเป็นแกมมี่แบร์ของแม่จ๋า
อยากได้แกไม่ได้
แกมมี่แบร์
ให้
เอาต่อไปพี่ณัชชากินแล้วเหรอ
รัก
ณัชชากินแล้วรสชาติเป็นปือ
อะไร
เป็นรสอะไรนะคะ
ตลกส้ม
อ๋อรสส้มเอาต่อไปของพี่นุดาอยากเอาอะไรกดเลย
นุดา ใจแหละ
ดูชี้ของพี่นุดาเป็นอะไรคะ ของนุดาเป็นอะไรเนี่ย
ไหนอะ
ผลไม้เหรอ เนี่ยกลมๆเนี่ย
คิ้ว อ๋อดอกไม้
ดอกไม้เหรอ
เดี๋ยวนะขอหาก่อนนะ
เปียน่า นี่ประตูเปิดหมดแล้วนะเนี่ยอันไหนเปิดแล้วเปิดไว้แล้วเดี๋ยวลอง
อันนี้
อันนี้ก่อนเลย
23
ของเมจาไม่มีนะโมโกนะโมโกนเมจามีก็เป็นขนมไดโนเสาร์อะไรปะเนี่ย
23 ตรง ได้อะไรนี้
เหมือนกันกับของเมจา แกมี่แบ ชิมเมจาชิมก่อน
ให้ผิดจบมัน
ของเมจารสโคก
เหมือนไข่ว่ากะโหลกนะ
อ๋อหัวกะโหลก
พี่เขา
ของเมจารสโคกของเมนูได้ชิมที่รสได้ อันนั้นชาแกะบางๆนั่นจะกด
กินหอมโค อะไร
อ๋อได้แล้ว
โอ้ มันแม่
แกมี่แบรสโคกอร่อยมากคือ
แม่ลองดมดู
รสโคกคือรสโคกจริงๆเดี๋ยวเราไปเกะกันต่อว่านะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เราไว้นะคะส่วนใครที่อยากจะให้เราทำคลิปแบบกินหรือว่ารีวิวของเล่นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะอย่าลืม
ลองมาดมมันฟุ้งเลย กดติดตามช่องลูกสาวนายหนังด้วยนะคะบ๊ายบาย